สวัสดีค่ะนฤมลมีสีผ่องค่ะครูแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ วันนี้เราจะมาเที่ยวชมอาคาร วิชาชีพระยะสั้นค่ะ เข้าเข้าเชิญชมเลยนะคะ มีห้องเรียนค่ะ ทฤษฎี ตัดผมชายค่ะ ข้างในก็จะมีหัวหุ่นค่ะ แล้วก็เครื่องมือตัดผมชายค่ะ แบตเตอเลี่ยนค่ะ ต่อไปเลยนะคะ ต่อไปก็คือห้องตัดผม ชายสองค่ะ ผู้ผู้ผู้ดูแลนะคะ นางสาวกัญญากรตุ้มสอนค่ะ ข้างในก็จะเป็นโต๊ะสำหรับตัดผม ชายค่ะ แล้วก็เครื่องมือสำหรับตัดผมชายค่ะ แบตเตอเลี่ยน แล้วก็ กรรไกร แล้วก็หวีค่ะ มาต่อเลยนะคะ ห้องตัดผมชายหนึ่งค่ะครูผู้ดูแลก็คือ นายวิทยามุ่งหมายค่ะ ข้างในก็จะเป็นโต๊ะสำหรับตัดตัดผมชายค่ะ แล้วก็เครื่องมือสำหรับตัดผมชายค่ะ ห้องต่อไปเลยนะคะ เป็นห้องจัดดอกไม้ ค่ะ แล้วก็มีดอกไม้เตรียมไว้จัด สถานที่ค่ะ สุดท้ายแล้วเป็นห้องศูนย์ ส่งเสริมการจัดการศึกษาพิเศษ อาชีวศึกษาเพชรบุรีค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็มารับชม ตึกอาคาร ระยะสั้นกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็พาชมอาคารหลักสูตรระยะสั้นบางส่วนแล้วนะคะ ใครที่ อยากสมัคร ตัดผมชายนะคะ สมัครได้ที่ห้องทะเบียนวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีนะคะ ถ้าใครที่ไม่สามารถเข้ามาสมัครได้ ไปที่เพจวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ได้นะคะ วันนี้เราก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ